สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง
บีบี
BB Channel เราจะพาเพื่อนๆไปท่องโลกกว้างกับ BB Travel โอ้โหโอ้ย โอ้ย ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครนายก วันนี้จะมี one day trip นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราไปกันที่ไหนบ้าง ไปดูกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่วัดมณีวงศ์นะคะ ข้างในจะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ ไปที่นี่ วัดมณีวงศ์ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ที่โดดเด่นคือถ้ำพญานาคเหมือนได้เข้าไปในเมืองบาดาลเลยสำหรับการเข้าชมถ้ำพญานาคในช่วงนี้ ทางวัดจะจัดคิวให้เข้าชมรอบละหนึ่งร้อยคน ให้เวลารอบละ สิบห้า นาที โดยเข้าคิวตามลำดับก่อนหลัง จะมีเก้าอี้ให้นั่งรอ หากมาวันเสาร์อาทิตย์คนค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ และช่วงโควิดนี้นะคะ ยังไงอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ สวมหน้ากากป้องกันนะคะ เป็นการป้องกันตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะคะ และอย่าลืมล้างเจลแอลกอฮอล์ตามจุดต่างๆ ที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ด้วยนะ ตอนนี้เราก็ทำบุญที่วัดมณีวงศ์กันเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองแวะมาชมกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อกันเลยดีกว่า ไปกันเลย
วันนี้เราอยู่กันที่
วัดจุฬาภรณ์วนารามค่ะ ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะจะมีซุ้มไม้ไผ่นะคะ อยู่ด้านหน้าวัดเลย ซึ่งบรรยากาศดูธรรมชาติแล้วก็สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายรูปกันเลยดีกว่า ไปกันเลย เอ้าตามภูเก็ตไป วัดจุฬาภรณ์วนาราม ตั้งอยู่ตำบลบ้านพลิก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ใครที่กำลังมองหาที่ถ่ายรูปสวยๆ เท่ๆ ก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน
ขอให้มีคนกดไลค์เยอะๆเลย
อืม
ช่อง บี บี Channel บี บี Travel B Family บี บี Cooking ขอให้มีคนกดไลค์เยอะๆ
กด subscribe เยอะๆ สาธุ
สาธุ
ตอนนี้มามีหิวแล้วเด็กๆหิวยัง
อยากกินไอติมไม่หิว อยากกินไอติมไม่หิว
ไปก่อนนะ
เราก็อยู่กันที่
เอเดนฟาร์ม ซึ่งที่นี่นะคะมีของอร่อยๆกินด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ บาย รอด้วย มือแล้วอ่ะ โอ้ย ค่ะใครที่ชอบบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ แล้วก็มีสีสันนิดนึงนะคะ มีบรรยากาศเย็นๆ สบายๆนะคะ ก็ลองแวะมาชมกันได้ที่เอเดนฟาร์มนะคะ สามารถ search Google เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกิน อ้าว ไม่รอมามีพูดที่จบเลย เดี๋ยวขอตัวไปกินกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูที่ต่อไปกันเลยนะคะ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่
มองเทรคาเฟ่ค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นคาเฟ่สไตล์บ้านทุ่งนะคะ แล้วเขาก็จะมีหลาย ๆ โซนเลยไม่ว่าจะเป็นโซนอาหาร และนอกจากนี้ยังมีโซนสำหรับทำกิจกรรมสำหรับเด็ก ๆ นะคะ เยอะมากเลยสำหรับนี้เนี่ยมีว่าเหมาะกับครอบครัวแบบที่มีเด็ก ๆ วัยวัยประมาณนี้ค่ะวัยประมาณภูภูมิภูกิจมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่านอกจากผู้ใหญ่มาก็อาจจะมีการแบบจิบกาแฟแล้วก็เมาท์มอยกันไปส่วนเด็กๆนะคะ ก็ทำกิจกรรมสนุกๆกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองแวะกันมาดูได้เลยนะคะ เอาล่ะตอนนี้มามีว่าก่อนจะไปทำกิจกรรมเดี๋ยวเราไปเติมพลังกันก่อนนิดนึงเนาะ โอเค ไปกันเลยค่ะทางนี้ทางนี้ ค่ะที่นี่เขาจะเป็นลักษณะบริการตัวเอง self-service นะคะก็หลังจากที่เราไปหยิบเมนูด้านนู้นมาแล้วแล้วเราก็เลือกนะคะแล้วเราก็เอาใบนี้ไปชำระเงินค่ะไปเข้าไปลูก ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะเดี๋ยวพวกเราขอเติมพลังกันก่อนนะ ที่มองเทรคาเฟ่ที่นี่นะคะก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยอยู่ที่อำเภอองครักษ์นะคะขับขับรถจากบ้านเราน่าจะประมาณชั่วโมงเดียวเองนะคะ ยังไงก็ ลองแวะกันมาได้เลย เดี๋ยวเราเริ่มจากไปทำกิจกรรมทำไข่เค็มกันเลยค่ะ ไปเลยตรงนี้ตรงนี้
สพ
อ่า ดินสอพองกับเกลือ
เกลือ
อ่าแล้วดินสอพองกับเกลือเนี่ยลงมามาผสมกันเนี่ยลูกเนี่ยอ่ะ
อืม อืม
อ่าเนี่ยลูก
ทำไมมัน
อ๋อ
มันดูเหนียว
เนี่ยแล้วมันก็จะเป็นแบบ
แค่ดินสอพองกับเกลือเลยเหรอคะ
เหนียวนะครับ
ค่ะเนี่ยเนี่ย
น้ำไม่ต้องเลยเหรอคะ
ผสมน้ำด้วย <laughs> น้ำนิดนึงเพื่อที่ให้เขาจับตัวกันเนี่ยแล้วก็พอกอ่ะทำอย่างที่หนูทำเลยนะคะ
อ๋อ อ่า อืมอ่า
หนูหนูใส่มือสิคะเนี่ยหนูกดใส่มืออย่างนี้สิคะเนี่ย
โอ้ใส่มือใส่มือ นี่นี่อ่ะให้ให้คุณป้าสอนอ่า
โอเค
เหมือนเราปั้นปั้นดินน้ำมันนั่นแหละมาพอกที่ไข่เออ
เนี่ยลูก เนี่ยลูกเห็นไหมพอกอย่างนี้ลูก
อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยถูก
ทำเป็นแบน
อย่ากดเยอะนะเดี๋ยวไข่แตก
พอก
โอ้ถูกต้องโอ้น้องกิดเก่งจังเลยอ่า
เคยจำได้ไหมกี่วันลูกที่เราจะทอดได้ประมาณกี่วันจำได้ไหมคะ
กี่วันครับ หืม
อ่าไม่ได้อ่า
จำไม่ได้แล้วครับ
พร้อมกันสิสองพี่น้องเจ็ดวันทอดลองพูดสิคะเจ็ดวันทอด
เจ็ดวันทอด เจ็ดวันทอด
สิบห้าวันต้ม
อืม
ห้าวันต้ม
อ่าประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวคุณยายจะเขียน้
โอ อืมอาทิตย์หน้าเราก็จะได้กินไข่ดาวเค็มแล้วสิ
อ่าโอ้ยอย่าอยู่อ่าโอเค
ใช่ไหม
จุดบอก
น้องทำแล้วเหมือนไข่ไดโนเสาร์เลย
อ่าลูก
ค่ะเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมฐานต่อไปกันเลยก็คือกิจกรรมปลูกผักกลับบ้านค่ะก่อนทำกิจกรรมต้องทำยังไง
ต้องเอาเงินไปยอด
อ่าเราต้องให้เงินสนับสนุนกิจกรรมกันด้วยนะคะ ปลูกผักก็สิบบาทเท่านั้นเองมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยดูแลด้วยน่ารักมากเลย <laughs> นี่เริ่มจากยังไงก่อนดีคะอืมอ๋อจริง
อ่า เราได้อย่างนี้แล้วนะคะ
จริงๆเขาจะมีบอกวิธีการเลยตรงนี้
อ่าเนี่ยค่ะ แล้วลูกก็
นี่อ่ะดูดูดู
นะคะ
รดน้ำ
รถอ่า
ต้องใช้น้ำเยอะมากเลยเหรอ
ก็ดินเขาแห้งอ่ะลูก อ่าพอให้เขาทะลุเนี่ย
ใช่ พอมันทะลุก็พอ
กลับมาหนูก็ไปดูแล
อื
โอเคอ่าหนูทำเลย
ม ค่ะอันนี้คือต้นอะไรอะคะ
อันนี้ต้นมะเขือนะคะมะเขือเปราะมันจะมีต้นมะเขือเปราะแล้วก็ต้นอ่าใบกะเพราอ่าลูกทำได้เลยอ่าลูก
ต้นมะเขือ อ๋อ อืมอยากปลูกอะไร อ่ะอยากได้กะเพราผู้กี้อยากปลูกอะไร อ่ะ
น้องขอทำแบบนั้นอ่ะ
จริงๆเราสามารถดูแลตัวเองได้เลยเขาจะมีบอกวิธีการ ตรงนี้นะคะ
แบบนี้พอยัง
ว่าทำยังไงอ่ะได้แล้วเนี่ยนำดินมาใส่สามส่วนสี่แก้วโอเคแล้วครับ แล้วก็ไปใส่ต้นไม้ครับอ่ะภูภูมิเลือกต้นไม้ด้านในจะเป็นกะเพรา โอเคอ่ะผู้คิดใส่ลงไป เศษสามส่วนสี่นี่ขนาดไหนนะ ครึ่งหนึ่งยัง อีกนิดนึงอ่ะ อ่ะภูมิใส่อีกต้นหนึ่งใส่อีกต้นหนึ่งใส่สองต้นใช่ครับอ่ะแล้วก็วาง อ่ะ น้องเอามะเขือหรือเอากะเพราเอามะเขือไปไหมอ่าเพราะว่าที่เอากะเพราไปแล้วนี่ต้นไหนดี
อันนี้
ต้นจิ๋วเลยเหรออ่า แล้วก็ไปกบดินนะครับ
กบดิน
นี่ตรงนี้ครับที่เดิมครับไปกบดินครับอ่าได้อยู่ได้อยู่อ่า
นี่คือยัง
อีกอีกเฮียอีก ให้มันเต็มเต็มตรงนี้อีกนิดนึง น้องกิบไม่ต้องเอาต้นไม้ไป <laughs> อืม อ่ะ โอ้ยไม่ใส่มือตัวเอง โอเคอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงตรงนี้นิดนึง โอเคได้แล้วครับ
น้ำแห้งแล้ว
ภูกิจค่อยๆอ่ะ พอมันเริ่มทะลุลงมาเราก็พออ่ะได้แล้วโอเค แบบนี้แหละเสร็จแล้วเราก็ต้องกลับไปรดน้ำที่บ้านต่อตรงนี้ยังไม่โดนน้ำดินข้างล่าง โอเค
เหนียว
แค่ดามคนนึงเป็นมะเขือคนนึงเป็นกะเพรา ของใครเป็นมะเขือ
ห้อง
ของน้องกิตโอเคของเฮียภูมิเป็นกะเพรา เรียบร้อยแล้วค่ะ
ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงพิเศษเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับกับรายการ BB Travel นะครับก็คือช่วงความจำดีมีรางวัล
โอ้มันมีได้แล้วปะ
อ่าถามแรกคำถามนี้นะครับของสำหรับวันนี้นะครับจะอยู่สำหรับในทริปนี้หมดเลย
อื
อ่า
ม
ถ้าใครความจำดีเที่ยวมานะครับ ทั้งหมดจะคำตอบอยู่ในนี้แหละที่เอเดนฟาร์ม
เอเดนฟาร์มรู้ป่ะที่ไหน
อ่า
ไม่รู้ผมไม่
เอเดนฟาร์ม
ฟาร์มที่มีร่มอ่ะ
ได้จำชื่อ
เอเดนฟาร์มคือที่มีร่มก่อน
ฟาร์มที่
อ๋อโอเคโอ
ที่มาถึงนี่
มีร่ม
เคโอเคจำได้แล้ว
อ่า
อ่า
ใครที่เดินเข้าคนแรก
<gasps> ใครนะ
อ่า ให้พูดชื่อคนนั้นขึ้นมา แต่มีหลักฐานแล้ว
มีหลักฐานด้วย
ในสามคนเนี้ย
รู้ด้วยนะ จำได้ไหมใครเป็นคนเดินเข้าไปก่อน
อ่า
น้อง ภูกิต
ให้ให้ตอบคนละหนึ่ง
อ่ะให้ตอบ
ภูกิตภูกิตครับ
ตอบว่าภูเก็ตกันหมดเลย
โอเคตอบนะ ถูกต้อง
โอ้โห
อ่า คำถามแรกนะครับได้คนละหนึ่งคะแนนไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมจะมีทั้งหมดสี่คำถามนะ ไปคำถามที่สองกันต่อเลยครับที่เดิมเหมือนกันเอเดนเมื่อกี้เลย เอเดนเมื่อกี้เขาจะมีที่ขึ้นชื่ออยู่คือฟาร์มหอยอะไร
หอยทาก
ทำไมเฮียรู้อ่ะ
หอยทาก
ภูกิจว่าหอยอะไรครับ
พูดกี่ว่าหอยเลย
หอยทาก
ไอ้นี่มันลอกข้อสอบปะเนี่ย
โอเคไม่ชอบ
<laughs> ถูกต้อง
อืมหอยท
สองสอง
อันนี้ยั
าก
แล้วอ่ะ
งง่าย
ง่ายจังเลย
อ่ะ อันนี้จะไม่มีบอกกันนะ
อืม
ที่เราไปวันนี้ทั้งหมดนะครับข้อสามนะ
อืม
มีทั้งหมดกี่ที่
<gasps> ไปมากี่ที่
เอิมแป๊บนึงนะ
ตอบได้แค่ทีเดียวนะผิดคือผิดเลยนะ
เออ
โอ้ my
<laughs> คิดก่อน
นึกก่อน
god
โอ้ my god ไหนนึกก่อน
ห้าที่
นึกก่อนเอา
ต่อไปนะอ่ะ
เออ
น้องภูกิจกี่ที่ครับพี่ภูบอกห้าที่
น้องนึกก่อนตอนเช้าเราไปไหนก่อนมีกี่ที่นะ
มีเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสี่
<laughs>
สี่นี่สี่เฮียแพ้
เอาลอกข้อสอบกันอีกแล้วเนี่ย
อีกทีหนึ่ง
ไม่ได้ลอกข้อสอบ
อ่ะตอบพี่ภูมิเปลี่ยนไปได้แล้วพี่ภูมิบอกห้าแล้วน้องตอบว่าอะไรสี่นะ
อือหือ
โอเคตอนนี้ภูกิจได้ไปหนึ่งคะแนนนำเฮียภูมิไปแล้ว
เฮียภูมิไปนับเซเว่นหรือเปล่า
อาหารไข่เค็ม
<laughs> อืม
เมื่อกี้นะครับวิธีทำส่วนผสมมีอะไรบ้างเพิ่ง หนึ่ง ข้อหนึ่งนะ ดินสอพองบวกน้ำตาลบวกน้ำปลา
อืม
ข้อสองดินสอพองบวกผงชูรสบวกน้ำปลาร้า อ่า ข้อสามดินสอพองบวกเกลือบวกน้ำ ตอบครับ
สาม
น้องตอบอะไรด
สามี
สามเป็นคำตอบที่ ถูกต้องภูกิจชนะไปเลยรางวัลจะมีให้เลือกว่าน้องอยากได้ของเล่นหนึ่งอย่างหรือจะเอาเป็นรางวัลเงินสด
รางวัล เอาเงินไปทำอะไรก็ได้หรือว่าจะเอาของเล่น
เงิน
อ่าโอเคน้องเงินนะโอเคงั้นน้องรับเงินหลังกล้องไปเล
ยู
ย
ใครแจกป๊า
เอากับปลานะอย่างนี้จะมีทุกคลิป
อ่า เออ
อ่าโอเคก็ลาไปก่อนนะครับช่วงความจำดีมีรางวัล
เย้ วู้ฮู้
โอเคบายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันและอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือพายเรือกับให้อาหารปลา ไป ปลามาแล้วรู้สึกว่าปลาจะเยอะมากเลยอ่ะ ค่อยๆให้นะ ภูกิเท โอเค
ให้มันตามเรามา
มันกินไหมมันกินไหม
ไม่อยากให้มันตาม
มันอิ่มยังเนี่ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ทำไมปลาจะมางับไม้พาย โอ้โอ้โอ้นี่นี่นี่มันกินละภูกิจให้อาหารเรื่อยๆได้เลยครับ งับอ่ะ โอ้โหโอ้ย <laughs> สำหรับทริป one day trip ที่นครนายกก็จบเพียงเท่านี้นะคะยังไงถ้าชอบก็ลองติดตามมาดูกันได้นะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้เราไปก่อนเนาะเด็กๆถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ